แต่ว่าเมื่อมีการตีความในขณะนั้น โดยใช้เหตุผลอะไรกันแล้วแต่นั้น ย้ายสี่สิบเอ็ดคนเดียวเนี่ยนะครับครม.ต้องไปทั้งคณะตั้งแต่นายกรัฐมนตรีลงมา แต่ก็ขณะนี้ก็ย้ายกันไปที่เห็นไม่เห็นมีใครว่าอะไรกันสักคน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ เมื่อไม่มีอยู่ในรัฐธรรมนูญเพราะรัฐธรรมนูญถูกยกเลิกไปแล้วเพราะมีการกล่าวอ้างว่าผิดรัฐธรรมนูญ และจะไปถอดถอนทำไม ทีนี้เนี่ยนะครับประเด็นเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญปีห้าสิบก็เช่นเดียวกัน ก็บอกว่าเข้าเข้าข่ายล้มล้างการปกครองต้องมีการถอดถอน ก็รัฐธรรมนูญมันถูกยกเลิกไปแล้วนะครับมันจะล้มล้างการปกครองได้ไง ก็แก้ไขให้สวมาจากการเลือกตั้ง นะครับบอกล้มล้างการปกครอง แล้วยังจะต้องไปถอดถอนเขาต่อ เอาแล้วยกเลิกรัฐธรรมนูญทั้งฉบับแล้วจะว่าไง เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับการอธิบายอะไรก็แล้วแต่นั้น มันต้องอธิบายสิ่ง ที่มันตรงไปตรงมาตามหลักของข้อกฎหมาย ผมเรียนว่าไอการอธิบายว่าเรื่องนี้ไม่ได้เกี่ยวกับปรองดองไม่ทำผิดกฎหมายทำนั่นแหละครับผิดกฎหมาย เพียงแต่ว่ากระบวนการอะไรต่างๆนั้น เมื่อยังมีศาลรัฐธรรมนูญอยู่ที่เขาวินิจฉัยเรื่องนี้ นะครับจริงอยู่ดูเสมือนว่ามีหลังอิงกัน แต่ผมเรียนว่าความผิดตามรัฐธรรมนูญปีห้าสิบต้องหมดไป เพราะรัฐธรรมนูญได้ถูกยกเลิกแล้วตั้งแต่ยี่สิบสองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด แต่ถ้ายังดื้อดึงจะดำเนินการต่อไปก็ไม่มีปัญหาอะไรก็ว่ากันไปนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ สิ่งหนึ่งที่เราอยากจะเห็นก็คือว่าสนช.ได้ตรากฎหมายและเป็นประโยชน์กับประเทศชาติบ้านเมือง เพราะตัวเองมีทำมีหน้าที่นี่นะครับมาหนึ่งปี และก็อธิบายสภาพความเพียบพร้อมอะไรต่างๆแต่สนช.ชุดนี้ที่จะประสบปัญหาก็คือว่าการที่มีอดีตสวกลุ่มสี่สิบ ซึ่งแค้นฝังหุ่นกันนะครับ จะพูดกี่ครั้งเขาก็พูดเหมือนเดิม และก็มีความตั้งใจเดิม และหนักข้อยิ่งขึ้นก็ไปวิพากษ์วิจารณ์คสช.เสีย เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ อารมณ์ความรู้สึกของคนชนิดนี้ จะต้องได้รับการตักเตือนว่า เขาไม่ได้เป็นสวกลุ่มสี่สิบแล้ว เขาเป็นนะครับสนช.ตามที่พลเอกประยุทธ์ได้บอกได้เตือนนั่นแหละครับ ดังนั้นผมเองก็เห็นว่า สิ่งที่จะกลายเป็นปัญหาต่างๆนั้น ถ้าไม่ยึดหลัก ของกฎหมาย และไม่ได้ปฏิบัติอย่างตรงไปตรงมาปฏิบัติตามความรู้สึกนี่นะครับ มันก็จะกลายเป็นปัญหาใหม่อย่างไม่จบสิ้น และผมเองก็แลเห็นว่า ทางคณะผู้มีอำนาจนั้นเขามีบทเรียน จึงไม่ได้มีการตั้งคตสแบบการยึดอำนาจในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เพราะเขารู้ว่าเอาปฏิปักษ์มาจัดการกับปฏิปักษ์นั้นปัญหาก็ไม่จบ และมันก็ไม่จบจริงๆตั้งแต่ปีสี่เก้าเป็นต้นมา แต่ว่าในขณะนี้นั้นเนี่ยนะครับสิ่งที่พยายามกันนั้นเนี่ย ถ้าลองตั้งหลักตั้งสติ ผมไม่ใช่บอกว่ามาป้องเรื่องการทุจริต ทุจริตก็ว่ากันตามข้อเท็จจริง นะครับดำเนินการอย่างตรงไปตรงมา และต้องมีมาตรฐานเมื่อกล่าวหาเขาได้เขาก็ต้องมีสิทธิ์ที่จะต่อสู้คดีได้ และต้องมีมาตรฐานเดียวกัน เพราะการทุจริตนั้นไม่ได้มีกรณีนี้กรณีเดียว มีเรื่องรอกันเป็นหมื่นเรื่อง และบางเรื่องก็เกิดขึ้นมาก่อนแต่ไม่ยอมดำเนินการบางเรื่องก็ปล่อยคดีขาดอายุความ ทั้งหมดทั้งปวงนั้นเนี่ยนะครับ สิ่งที่เราต้องการจะเห็นก็คือว่าปปชเองเนี่ย ก็ต้องแยกแยะเหมือนกันว่า อะไรที่เป็นความผิดตามรัฐธรรมนูญปีห้าสิบต้องหยุด มันจะเดินหน้าต่อไปได้ยังไง ถ้าบอกอ้างว่าพรบ ประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยปปชยังอยู่ปปชชุดนี้เป็นไม่ได้ เพราะปปชเพราะพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับในปีสี่สิบก็ยังอยู่ในการยึดอำนาจปีสี่เก้า เรื่องที่มาของสวต้องมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้า และเงินเดือนก็ต้องนับวันโปรดเกล้าตามพรบเงินเดือน ลองถอยย้อนกันไปสิครับ แต่ว่าเมื่อกฎหมายแม่มันไม่อยู่แล้วเนี่ย กฎหมายลูกเนี่ยนะครับ มันก็ไม่ได้มีความพูดได้ไงว่าไม่มีอำนาจที่ไปจัดการเพราะเขาทำผิดกับกฎหมายแม่คือกฎหมายรัฐธรรมนูญ สิ่งที่เราอธิบายเรื่องนี้ไม่ใช่เกรงกลัวการตรวจสอบอะไร แต่ข้อหาเดียวกันนี้นะครับ อย่างที่ผมได้ชี้กรณีการ การใช้หลักฐานเท็จเข้าเป็นอาจารย์เรียนนายร้อยเนี่ย ก็ยื่นศาลรัฐธรรมนูญยื่นศาลปกครอง ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับขอเอกสารจากตั้งทั้งประธานสภา ขอจากกระทรวงกลาโหมเขาก็ส่งให้เป็นกระตัก กระทรวงกลาโหมส่งเรียบร้อยก็บอกว่า ต้องรอศาลปกครองก่อน พอยุบสภาประธานโทษ พอยึดอำนาจตูมเนี่ยครับสสต้องพ้นสภาพ ก็ปรากฏว่าประธานโทษพอยุบสภาเลยครับสสพ้นสภาพ ก็บอกเลยว่า จำหน่ายคดีนี้ไม่ต้องวินิจฉัยต่อเพราะว่าสสคนนั้นพ้นสภาพแล้วจึงเนี่ยนะครับไม่ต้องวินิจฉัยประเด็นการใช้หลักฐานเท็จและกระทรวงกลาโหมปลดออกจากข้าราชการ จากเดิมให้เหตุผลว่ารอศาลปกครองพอยุบสภาตูม จำหน่ายเรื่องเลย บอกว่าไม่ได้เป็นสสแล้วไม่จำเป็นจะต้องวินิจฉัย ต่อมาศาลปกครองก็จำหน่ายคดีแล้วก็เรื่องก็ไปศาลแพ่งต่อเนี่ยนะครับเรื่องก็ยังไม่จบอยู่แต่ผมเรียนเรื่องนี้ก็คือว่า โดยข้อกฎหมายอะไรนั้นสิ่งใดที่มันเป็นประโยชน์ลองนึกดูสิครับว่า ตอนที่เขายื่นตีความเรื่องการใช้หลักฐานนั้นเป็นเท็จและกระทรวงกลาโหมปลดแล้ว มีใครพิจารณาย้อนหลังกันบ้างว่า ไอการที่เป็นสสเนี่ยนะครับไม่มีสิทธิ์ที่จะเป็น แต่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยง่ายๆเลยว่า เมื่อยุบสภาแล้วเนี่ยนะครับก็ไม่เป็นสสจึงไม่ต้องวินิจฉัยคุณสมบัติ ไอ้ที่รอศาลปกครองเดิมเนี่ยนะครับไม่พูดถึงแล้ว และศาลปกครองเองเขาก็จำหน่ายคดีแล้วก็ไปศาลแพ่งต่อ มีหลากหลายเรื่องราวที่จะเป็นตัวอย่างและอธิบายกันนับไม่ถ้วน เพียงแต่ว่าเราจะเลือกอะไรมาอธิบาย ดังนั้นเนี่ยนะครับที่สนชชุดนี้ท้ายที่สุดเนี่ยนะครับ เมื่อมีเรื่องการถอดถอนปลายทางอย่างไรก็ต้องถอดถอน ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือว่า เราต้องยอมรับความเป็นจริงและต้องพูดซ้ำว่า คนที่เข้าไปสู่เนี่ยนะครับสภานั้นจะแต่งตั้งหรือเลือกตั้งก็ตาม จะมีคนที่ทำหน้าที่เป็นและคล่องเนี่ยนะครับบางคนเก่งนะครับ บางคนเก่งทางธุรกิจบางคนเก่งทางราชการ แต่ปรากฏพอเข้าสภานี่แบบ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  มันก็เสร็จมนุษย์พันสภาสนชบางคนชุดนี้เนี่ยนะครับเคยเป็นสนชตั้งแต่ปีสี่เก้ามา และเป็นสวจะมาจากการแต่งตั้งต่อเนื่องกันมาทั้งหมด มีความคล่องแคล่วมีความเจนจัด เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับจะมีความสามารถเหนือกว่า คนที่รับการแต่งตั้งหรือคนที่ไม่เคยเป็นมาเลยเพราะเขาไม่ได้เป็นมนุษย์นะครับที่มีความชำนาญการเหล่านี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ การแสดงความคิดเห็นต่างๆนั้น หรือการแสดงทัศนะ ที่จะให้เกิดความโน้มเอียงนั้น มันก็ไปเสร็จคนที่มีความคล่องมากกว่า เราต้องยอมรับความเป็นจริงข้าราชการบางคนเป็นคนดีมาก มีความซื่อสัตย์สุจริต ในการทำหน้าที่ของท่านในหน่วยงานราชการนั้นเป็นที่ยอมรับกันโดยทั่วไป แต่พอเข้าในสภาเนี่ยนะครับพูดกันไม่เป็นก็แล้วกัน อ้าปากนี่ก็ตกใจ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับมันก็เสร็จคนที่มีมีประสบการณ์และคนเหล่านี้มีสภาพจิตใจที่แค้นฝังหุ่น และการพูดเหล่านี้ไม่ใช่ซีกผมซีกเดียวนะครับก็วิพากษ์วิจารณ์กันทั่วแต่ว่าบนพื้นฐานว่า เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงนะครับทั้งที่มาและอะไรกันแล้วนั้น และก็พูดชัดเจนว่านี่เป็นวาระที่ต้องการจะสร้างความสมานฉันท์ ความสมัครสมานสามัคคีขึ้นภายในชาติและจะต้องสร้างความยุติธรรม มิฉะนั้นจะกลับไปสู่ความขัดแย้งกันเหมือนเดิม แต่ถ้าเริ่มต้นกันแบบนี้เนี่ยนะครับ ผมว่านี่จะกลายเป็นปัญหาใหญ่ขึ้นมา ไม่ใช่ใครทำอะไรหรอกครับแต่มันจะเป็นลิ่มที่ปักอยู่ในความรู้สึกของประชาชนกันต่อไป เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับอะไรที่เป็นหลักที่เป็นมาตรฐานเดียวกัน ถ้าไม่มีกฎหมายไม่มีความผิดหลักการง่ายๆในโลกทั้งโลกนี่นะครับ ยกเว้นว่านะครับมันมีกฎหมาย และบัดนี้เนี่ยนะครับเมื่อไม่มีรัฐธรรมนูญแล้ว ไม่มีเหตุอะไรเลยนะครับที่จะไปว่าเขาผิดรัฐธรรมนูญเพราะเขายกรัฐธรรมนูญไม่มีอยู่แล้ว ผมต้องอธิบายความเรื่องนี้เนี่ยนะครับ เพราะจะมีการเดินหน้าดำเนินการเรื่องนี้ และพี่น้องก็จะได้เลยเห็นว่าเรียงกันเป็นตับเลยครับ และโดนกันทั่วหน้า เพราะถ้าขยับหนึ่งก็ต้องขยับสองขยับสาม และเมื่อขยับสามแล้วก็ต้องต่อสี่ห้าหก ไปกันระเนระนาดกัน แต่ทั้งหมดนั้นเนี่ยนะครับ มันไม่ได้หมายความว่าการกระทำอย่างนั้นจะได้รับชัยชนะใดๆเลย มีหนำซ้ำเนี่ยนะครับจะทำให้คนก็แลเห็นว่า เล่นในเล่นนอกกติกากันแบบนี้ไม่มีความยุติธรรม ความรู้สึกอันนี้เนี่ยนะครับซึ่งเราพยายามอธิบาย และก็ทำความเข้าใจ นะครับกับผู้มีอำนาจเองว่า เราต่างฝ่ายต้องให้ความร่วมมือกัน และทางผู้มีอำนาจเองก็ประกาศคำสั่งที่หกสิบสาม แปลความว่าสดับสับฟังสังคมไทยและก็มีความเข้าใจว่านี่แหละครับมันคือแก่นอย่างแท้จริง แต่ปรากฏว่าในขั้นตอนการปฏิบัติ ซึ่งผมเชื่อว่านะครับ เวลานี้ต่างฝ่ายก็คงจะได้แลเห็น มีเสียงเริ่มได้ยินกันมาแล้วว่า นะครับบางคนก็มากไปสนชบางคนวิพากษ์วิจารณ์การตั้งสบชกันสาดเสียเตเสีย นะครับแล้วก็เป็นบุคคลกลุ่มเดียวนะครับกลุ่มเดียวเขาคือเขาทำได้อะไรกันทุกอย่างด้วยความเจนจัดแต่ผมว่านะครับสถานการณ์ที่มันเป็นแบบนี้นะไม่เป็นคุณกับฝ่ายใดมันไม่ใช่เรื่องการป้องเรื่องการปราบปรามการทุจริตหรือไม่ทุจริตเพียงแต่ว่าเป็นการทำลายล้างทางการเมืองอย่างไม่มีวันจะจบสิ้น เราต่างปรารถนาว่าถ้าการปราบปรามการทุจริตตรงไปตรงมานะครับและทุกอย่างที่เหลือนั้นในเรื่องอื่นๆนั้นให้ปฏิบัติตามกฎหมายบ้านเมืองนั่นแหละครับจะเป็นจุดที่นำพาสู่ความสงบอย่างแท้จริง พักเบรกกันสักครู่เดียวนะครับเดี๋ยวสักพักพบกันต่อในช่วงที่สอง ท่ามกลางการวิพากษ์วิจารณ์เรื่องสบช ไม่ว่าจะซีกของนักการเมือง และก็ซีกนะครับอดีต สมาชิกสภา วุฒิสภา รวมกระทั่งส่วนอื่นๆนั้น ได้ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ว่าล็อกสเปคกันบ้างอะไรกันบ้างสารพัดสารพัน ที่ประโคมผมข่าว ซีกพรรคการเมืองบางพรรคถึงขนาดบอกว่าออกมาดีเป็นเครดิตถ้าออกมายีเนี่ยเหนื่อยกันแน่ แต่ผมต้องเรียนกับท่านทั้งหลายมาตั้งแต่ต้นนะครับว่า เราได้แสดงจุดยืนทาง การเมืองอย่างชัดเจน ว่าในส่วนพวกเรานั้นจะไม่เข้าไปร่วมอะไรที่เป็นทางการ ดังนั้นเนี่ยนะครับ จึงจะไม่มีแกนนำใดๆของนปชซึ่งยืนเป็นมติเลย เข้าไปสมัครเป็นสบชหรือจะไปเป็นอะไรก็ตาม และเป็นจุดยืนที่เรามีความแข็งและเราก็ประกาศชัดเจนว่าการไม่เข้าไปสมัครร่วมไม่ได้เป็นปฏิปักษ์ระหว่างกัน หรือจะเป็นปัญหาระหว่างกัน เราสะดวกใจที่อยู่ข้างนอกและจะได้แสดงความคิดเห็น ซึ่งจะเป็นความคิดเห็น ที่เป็นประโยชน์และเป็นบรรยากาศที่มีความสร้างสรรค์ แต่แน่นอนที่สุดนะครับเมื่อมีคนสมัคร เจ็ดพัน มีคนจะได้ เพียงแค่สองร้อยห้าสิบคน คนจำนวนหนึ่งก็มีอารมณ์มีความรู้สึก ไม่ว่าจะเกิดขึ้นกับตัวเองหรือกองเชียร์ต่างๆมีการประโคมโหมข่าวว่ามีการรู้ผลล่วงหน้าเลี้ยงฉลองกันไปแล้วอะไรก็มี ผมเรียนกับพี่น้องว่าเราจะได้ไปสนใจกับท่ามกลางบรรยากาศเหล่านั้น แต่ว่าสิ่งที่เราจะต้องสนใจหลังจากวันที่สองตุลาคมหลังมีจากมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าแต่งตั้งเป็นที่เรียบร้อยนั้น ก็ต้องตั้งใจกันดูว่า ในส่วนของสปช.ที่เขามีภารกิจอยู่สองอย่างเท่านั้น หนึ่งคือเรื่องการปฏิรูปประเทศไทย ในสิบเอ็ดด้าน ต่อมาก็คือว่าจะเอาเรื่องที่คณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญขึ้นมาพิจารณา ซึ่งคณะกรรมาธิการยกร่างนั้นเขามีหน้าที่ร่าง แต่สปช.เนี่ยจะมีหน้าที่ในการพิจารณา และเอาเรื่องการปฏิรูปประเทศไทยนะครับมาสอดคล้องว่ามันตรงกับรัฐธรรมนูญที่คณะยกร่าง ตรงกันหรือเปล่า และก็ระหว่างทางที่มีการร่างกันนั้น ในส่วนของคณะกรรมาธิการยกร่าง จะได้มีส่วนในการรับฟังนะครับความต้องการของประชาชนในการร่างกติกาสูงสุดกันอย่างไร และในส่วนสปช.นั้น จะได้มีเวทีที่ได้รับฟังความคิดเห็นของประชาชนกันอย่างไร